เลยดูนะครับดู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  ดูเลยครับดูความสวยของเนื้อเราเป็นไงครับท่านผู้ชม หอมเลยสิหอมเลยนะฮะดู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  ดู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 อ่ะปอนมีดซาโจ้ไปหน่อยเนาะเอามามาดูเลย ดูนะครับ กินเนื้อให้อร่อยต้องกินแบบนี้ดูนะครับสีเนี่ยอย่างแดงอย่างเงี้ยฮะกดไว้นิดนึงเดี๋ยวมันจะโอเค เนี่ยฮะแดงอย่างนี้แหละสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ กินเนื้อให้อร่อยต้องเป็นนะฮะ หั่นแล้วก็กดไว้เนี่ยดู เดี๋ยวนี่เห็นไหมฮะมันจะเริ่มสุกไปเรื่อยๆ เชื่อซาโจ้ไหมฮะวางไว้สักพักหนึ่งก็จะสุกไปด้วยอมชมพูเลยนะข้างในเนี่ย อย่าเพิ่งไปแกะออกจากกันนะครับหั่นแล้วก็เฉือนไว้เหมือนซาโจ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปกินหั่นเป็นตงเป็นเต่านะฮะอย่างที่ร้านผมก็บอกน้องๆอยู่สุดยอดนะเนื้อเนี่ยดู ดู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 นะครับคุณแป๋วดูเห็นไหมฮะ กดไว้กดไว้เดี๋ยวมันจะสุกไปเรื่อยๆนะครับ ดู ดู ดูนะครับ ดู ดูสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวซาโจ้โอ้ย ดูคุณแป๋วชมพูสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวซาโจ้จะทำให้ดู นี่นะครับดู ดูนะครับดูใช่แล้วได้แล้ว คอเนื้อไม่ควรจะพลาดนะฮะโอ้โหนุ่มมากเลย โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทีนี้เราจะกินกันสดๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มาดูครับที่ซาโจ้บอกว่าซาโจ้หลังจากสไลด์เสร็จแล้วฮะดูเลยครับมันจะน่าทานขนาดไหนมาดูนะครับดูความฉ่ำนะครับนี่ดูดูดูชมพูฉ่ำเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนื้อนะฮะ ไม่จำเป็นเนี่ยอยากสไลด์เสร็จแล้วให้วางทับกันแบบนี้เหมือนที่ซาโจ้สอนเนี่ยนะฮะเนี่ยโทษนะครับ มันจะฉ่ำมันจะหวานอย่างนี้มากเลยนี่ฮะเห็นไหม มันจะสุกยิ่งใส่กระทะออกไปนิดนึงมันจะพอดีมากๆนะครับนี่ฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมากินกันดูครับ มาเลยครับท่านผู้ชมได้เวลาแล้ว เนี่ยดู ทำให้ดูแล้วก็กินแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเนื้อซาโจ้เมื่อกี้นี้เกรียมแต่ว่ายังแลๆใช่ไหมแต่สไลด์เสร็จแล้วเอาเนื้อประกบกันไว้ดู ต้องเป็นนะฮะเรื่องพวกนี้ ดูฮะดู ความหวาน น้ำเขาอยู่ อย่าเอาผึ่งออกเลย สไลด์มีดต้องคมเหมือนเมื่อกี้ มันจะได้เนื้อที่ดีมากๆอืม ดูครับดูทุกชิ้นเลย คือเนื้อต้องกินแบบนี้ อืม ดู เห็นไหม นุ่ม สุดยอด โอเค ใครชอบทานเนื้อ ก็ลองดูเชื่อซาโจ้ดูไปทำดู แบบนี้ อร่อยมากครับ